สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการบรรจุกระสุนปืนลูกซองเพิ่มขึ้นอีก 1 นัดนะครับ หรือว่า Ghost load นะครับ โดยปกติแล้ว Remington 870 นะครับ จะบรรจุในหลอดได้ 5 นัด แต่หรืออย่างกระบอกนี้นะครับ เป็น Remington 870 tactical นะครับ จะสามารถบรรจุกระสุนในหลอดได้ 6 นัดนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เราบรรจุในหลอด 6 นัดถูกไหมครับ เราจะสามารถบรรจุบวก 1 ได้ในรังเพลิงนะครับ เป็น6บวก1เท่ากับ 7 นัดนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการบรรจุเพิ่มอีก 1 นัดนะครับ เป็น 8 นัดนะครับ ลูกกระสุนที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นกระสุนดัมมี่นะครับ ผ่านการเจาะเอาดินปืนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาโหลดกระสุนใส่หลอดก่อนนะครับ 6 นัดแล้วนะครับ นัดที่ 7 จะบรรจุไม่เข้านะครับ เราใส่กระสุนไปในรังเพลิง 6 นัดแล้วนะครับ จากนั้น กดปุ่ม Action Release นะครับ ใส่ลูกกระสุน 1 นัดเข้าไปในรังเพลิงนะครับ และอีก 1 นัดนะครับ วางไว้ที่ข้างล่างนะครับ ดันลิ้นให้ตำแหน่งลูกกระสุนตรงกับหลอดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรามาลองดูกันนะครับ ว่าบรรจุเข้าไปกี่นัด 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 นะครับ ด้วยเทคนิคนี้ท่านก็จะสามารถบรรจุกระสุนปืนลูกซองเพิ่มขึ้นได้อีก 1 นัดนะครับ